พี่อิงเพราะว่าพี่ซันเห็นพี่ซันแล้วอู้ หล่อมาก หล่อสุดๆ Oh my gosh อุ้ยสแตมต้องหัก น้องสแตมค่ะ พี่ฟ้า โอ้โหหล่อจัด แกหล่อเกินอ่ะ ขออนุญาตฮะทุกคน ขออนุญาตครับ ขออนุญาตฮะขออนุญาตฮะ
งั้นเดี๋ยวถือไปให้
หนูไม่เดินตามไปนะทุกคน
เอา
โอ้โห โอ้โห
ขึ้นค่ะเดี๋ยวไอพี่ฟ้า จ้า ซื้อแล้วเพื่อพี่ฟ้าหนูได้หมดแหละ
นี่ฮะ รออ่ะ กินน้ำหอมประจำตัว เหนื่อยวะ เหนื่อยโคตร บ๊ายบาย ดูคลิปพี่อิงไปก่อน โอ้ my god หล่อมาก ดูวนไป โอ้ my gosh พี่พายบายบาย อุ้ยพี่ฟ้า อุ้ย พี่อิง เนาะพี่อิงเข้าห้องน้ำเหรอ พี่อิงจะแวะเข้าห้องน้ำทุกคน
กลัวตุ๊กตาจะหาย
พี่ซันกลัวตุ๊กตาหายเอ็นดู
จะเล่าให้ฟัง
ค่ะว่ามา
พี่ซันเขานั่งมอไซค์แล้วค่อยแล้วคนที่ขโมยไปคือเด็กที่อยู่ สี่แยกแล้วแล้วนางก็นางมารู้เพราะว่าวันรุ่งขึ้น
มอไซค์ We see you again.
นางหันไปเห็นเด็กเขานั่งเล่นตุ๊กตาของนางกับพ่อแม่เขาเขาก็เลยหายนอยแล้ว ตอนแรกนึกว่าโดนขโมยไป
So we understand everything, right?
มีที่ไปที่มาวันนั้นนางเฉาเลย
Mm-hmm.
ซื้อยังไม่ดี
ไปอีกแล้ว
พกกระเป๋าติดตัวตลอดเมื่อกี้จะเอากระเป๋าเข้างานก็เลยบอกว่า ตุ๊กตาหาย
นี่พี่ซันหนูต้องใส่ถุงอย่างนี้นะของหนูนะ
Mm-hmm.
เดี๋ยวมันเปื้อนต้องใส่ถุง
ตัวหอมมาก
No, something for English.
หนูก็กลัวเหมือนกันนะคะ
Something for English fans? I said something for English fans.
โอ้
<laughs>
เขาให้พี่อิงพูดกับเขา
Something.
No, I said if you could say something for your interfans.
อ๋อ you want me say something for my inter fan?
<laughs>
Yes.
Yes, it would be so nice.
Inter fan
Sorry.
ประเทศอะไรดีประเทศอะไร
Where you come from?
Where are you from?
<laughs> Germany.
เยอรมนี
Nice to meet you. Thank you for coming. I love you so much. Thank you for support for everything. I hope you fun, enjoy, happy when we meet together.
Yes, definitely now, yes. Thank you so much.
Love you guys so much.
<laughs> Love you.
โอเค เราต้องเข้างานกันแล้ว
หล่อจัง
อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ
ซื้อแล้ว
บัตรหาเข้าฟ้า
She like specific for you because she asked you.
พี่ฟ้า
คิดได้ตัวเองเอาไฟมาตอนที่ยืนถ่ายมืดๆตะเกีย
ไม่แล้วอันนี้เขาไลฟ์ยังข้างใน
ยัง
แล้วเรายังไลฟ์ได้อยู่ไหม หรือว่าเราจะให้พี่อิงเป็นอยู่เป็นส่วนตัวดีทุกคน ทุกคนไปรอดูไลฟ์ มีแกนไหม ให้เขากินข้าวก่อน นะ ได้ไหม